โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
โอ้โห work เลย
โอ้ อ่ะพี่ถ่ายนาที อืม อร่อยมากๆเลย สวัสดีค่ะ สาม Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของมาม่าเองค่ะมาม่าก็เลยสั่งเค้กจากร้าน Cake and Baker มาค่ะ นี่เลย สวยมาก เค้กสวยหวาน เหมาะกับมาม่ามากๆเลยนะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่ add ไลน์ของทางร้านนะคะ Cake and Baker นะคะ และเราก็เลือกแบบเลือกอะไร คือดูจากเว็บไซต์เขาได้เลยนะคะ ก็เขาจะมีแบบให้เลือกหลายแบบมากเลย มากกว่า สามร้อย แบบอะอยากได้แบบไหนมีหมดเลยค่ะ อืมพอเลือกแบบเค้กปุ๊บ แล้วเราก็เลือกเนื้อเค้ก ตอนเลือกเนื้อเค้กนะคะ เราก็เลือกได้ว่าจะเอารสอะไรใช่ไหม แล้วก็จะเลือกว่าเอาแยมใส่ระหว่างชั้นหรือเปล่า อย่างของมาม่านะคะมาม่าเลือกเป็นเค้กรสวานิลา แล้วก็ใส่แยมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ระหว่างชั้นด้วยนะคะ เพราะว่าเฮีย kinchi กับเฮีย puchi ชอบกินค่ะ ค่ะ แล้วตอน เขามาส่งเค้กนะหมาม่าก็เฮ้ย มีของแถมด้วยอะ ของแถมนั่นก็คือ เทียนนะคะ เทียนวันเกิด มีด และก็ลูกโป่ง Happy Birthday ค่ะ แจ๋วมาก ๆ เลย วันเกิดปีนี้นะคะหมาม่าดีใจแล้วก็ประทับใจมาก ๆสำหรับเค้กจากร้าน Cake and Baker นะคะ เพราะว่าอะไร สวยมาก ๆ นี่นะ แล้วก็มีแบบมีมาการองด้วยนะคะ การบริการของทางร้านดีมาก ๆ เลยค่ะ แนะนำเราว่า เอ้ย ควรจะเป็นเค้กแบบนี้นะ แล้วก็บริการในการส่งก็ดีมาก ๆ เลยค่ะ ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเป่าเค้กกันเลย ไปเลย เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันเลย
Happy birthday
Day to you ยัง
มา
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เคนอ่ะแล้วที่เป่าแล้วที่เป่าแล้วที่เป่า แล้วที่เป่า
น้องหัดเป่าให้น้องหัดเป่า
สองสาม
เป่าเลย one two three แล้วที่เป่าลูก
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นเขายังไม่มีลม
อ่ะเร็วฟู่ฟู่เร็ว แต่ที่
เย้
พี่เป็นคนช่วยน้องเอง เพราะว่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองชิมเค้กกันเลยค่ะ
คิชิ มาลอง อร่อยไหม puchi
เรียกห้าร้อยร้อยนิ้ว
ให้ห้าร้อยนิ้วเลยเหรอ สุดยอดเลย เอาน้องยาชีอยากกินมั่ง เอา kinchi กินเลย
ไอ้ kinchi ชิมนี้อร่อยไหม kinchi กินได้อร่อยไหมไหนบอกดิ โอ้ยเยี่ยมอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า nachi บ้าง nachi อันนี้คืออะไร
โอ้ มากระลอง
อันนี้รสอะไรอ่ะ ขอชิมก่อน
เออ
อืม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 
นาชิ นาชิ
อืมเดี๋ยวเลอะเลอะครีมอ่ะของเนี้ย
โอ้โห ไปกิน กินมากระลอง ไฮโซ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยเหรอคะ อืม
ใครอร่อยยกมือขึ้น
<laughs>
ชีกินเงียบเลย
ตอนนี้ตลาด
อืม
โอ้หนามาก
ต้องลองหน่อยแล้ว
ไอ้กิ๊กด้วยอ่ะ
ชิ้นมันใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะว่าแม่ให้หน่อยก่อน
เฮ้ยโอ้โหกี่ชั้นเนี่ย
โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
โอ้โห work เลย
โอ้โห น่ากินมากๆ เนื้อเค้กนี่คือมีแยมสตรอเบอรี่อ่ะหลายชั้นมากเลยกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้น สุดยอดมากน่ากินมาก
ฉันชอบเลย
ๆ อ่ะ
สตรอเบอรี่
อ่ะตอนลูก โอ้โหไอ้นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะพี่ถ่ายนะจิ๊บ อื
อ้าว
ม อร่อยมากๆเลย
ชี้ตัดเถอะ
อืม
ซื้อกินยังอ่ะ
กินนี่ไงลูก เอา puchi มากินสิครับ
ที่หันที่ของ
อืม เค้กอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ เค้กร้าน Cake and Baker นะคะ เดี๋ยวมาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ดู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 ผลงานก่อนนะคะ
น้ำ
ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มาม่าด้วยนะคะ ให้ nachi ด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ
โอเคระวังแก้วนะ